เจมส์กัน เริ่มไม่ค่อยดีฮะไอ้นี่เปิดมาเหมือนจะดีโอ้ตอนเปิดมาฮือฮาโอ้ความหวังใหม่เจมส์กันทำดีแน่ๆจะต้องเจ๋งแน่ๆ DC จะต้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 แซงมาเวลแน่นอนสารพัดครับเชิดชูโอ้โหแฟนๆ retweet กันกระจุย ไม่เกิน 3 อาทิตย์ครับเจมส์กันทำให้ทุกอย่างพลิกเป็นหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยครับด้วยการเดี๋ยวก็หยุด Wonder Woman เดี๋ยวก็บอก Henry Cavill มึงไปบอกคนที่แกจะไม่ได้เล่นแล้วแล้วก็ทำท่าเหมือนจะรื้อสร้างจักรวาล DC ใหม่ทั้งหมดครับก็เลยเริ่มมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปในด้านลบทำไมไม่เอาแกลกระดอดมึงโง่หรือเปล่าอะไรต่อมีอะไรมากมายครับเฮนรี่คาวิลเขาอุตส่าห์ไปออกมาจาก The Witcher ไม่เอาได้ยังไงตัวละครตัวนี้เหมาะสมจะตายไอ้ทำไม่ทำตามใจแฟนแบบนี้ได้ยังไงสารพัดคำวิจารณ์แล้วก็เสียงตอบรับในด้านลบเกี่ยวกับสิ่งที่ เกี่ยวกับเกียร์แรกฮะบันไดก้าวแรกที่เจมส์กันกำลังดำเนินเกี่ยวกับ หนัง DC Universe แล้วแกก็เงียบมาโดยตลอดครับแกก็คอยไปหยอดตอบคำถามใน Twitter อยู่เรื่อยๆแต่มันก็ไม่ตรงกับเรื่องนี้แบบตรงเป๊ะๆสักทีครับจนกระทั่งล่าสุดครับเมื่อประมาณช่วงสายๆเช้าๆวันอังคารหรือว่าคืนวันจันทร์นี่แหละเจมส์กันโพสต์ Twitter ยาวเหยียดเลยครับเพื่ออธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ โดยภาพรวมเจมส์กันบอกว่าเรื่องสำคัญในการทำงานณวันนี้นะครับผมกับปีเตอร์พวกเราระมัดระวังตัวมากๆครับตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งเป็น head ของ DC Studio ซึ่งเอาจริงๆนะไอ้พวกในออนไลน์ที่มันพูดมากเอะอะเสียงดังเห่าอยู่ได้เนี่ยมันเป็นกลุ่มเล็กๆเท่านั้นแหละไม่ได้เยอะมากเจมส์กันบอกว่าทางเลือกที่พวกเราทำอยู่เนี่ยผมยอมรับและผมยืนยันว่ามันคือทางเลือกที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดแล้วสำหรับตัวละครที่ดำเนินมามีอายุเกินกว่า 85 ปีเหล่านี้ คือบางทีทางเลือกของพวกเราเนี่ยอาจจะยอดเยี่ยมนะหลายครั้งสุดท้ายแล้วมันยอดเยี่ยมแต่ในบางคราวเราก็ต้องยอมรับว่าบางทีมันก็ไม่เยี่ยมนะมันก็เลือกได้ไม่ดี แต่พวกเราเจมส์กันบอกว่าพวกเราที่ DC Studio เราทำเรื่องนี้กันด้วยหัวใจจริงๆแล้วก็เต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ที่มีต่อเรื่องราวต้นฉบับที่เขาเคยถูกเล่าเอามา ก่อนที่เจ้าตัวจะบอกว่า ไม่มีใครชอบโดนคุกคามหรอกครับแล้วก็ไม่มีใครชอบโดนเรียกชื่ออยู่ตลอดเวลา เจมส์กันบอกว่าพูดตามตรงนะครับ ไม่มีเสียงเห่าของคนไหนคนไหนไอ้ toxic ตัวใดมันจะทำให้สิ่งที่พวกเราทำอยู่เนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ พวกเราระมัดระวังตัวอยู่แล้ว ระหว่างทางว่ามันจะต้องมีการตกหลุมอากาศหรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นบ้างเราเข้าใจ เพราะว่าการมารับหน้าที่นี้ในจังหวะเวลานี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเรารู้บางครั้งการตัดสินใจในแต่ละครั้งเกี่ยวกับ DC เนี่ย มันไม่ง่าย มันยากแล้วมันก็ไม่มีคำตอบที่ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความแตกหักกระจัดกระจายแบบนี้ ที่เราซึ่งอยู่ที่ DC ด้วยกันเนี่ยกำลังเผชิญอยู่ นี่คือคำตอบจากเจมส์กันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ตั้งแต่เขาเริ่มดำเนินการ รื้อบ้าน ถอนเสาเข็มรื้อหลังคา พังแม่งหมดทุกอย่างเลยครับ เพื่อทำใหม่ แต่กระนั้นเอง มันก็ยังไม่ชัดเจนครับ ว่าแกรื้อแล้วก็จะไม่เอานักแสดงคนเก่า แกจะ recast Wonder Woman แกจะ recast Superman อะไรแบบเนี้ย เพราะมันมีคนถาม ถามใน Twitter นั่นแหละครับ ถามในทำนองที่ว่า เฮียผมอดใจแทบไม่ไหวแล้วว่าคุณทำอะไรอยู่อ่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคืบหน้าเรื่องการ boot Henry Cavill กับ Gal Gadot นะ เรา James Gunn ตอบเรื่องนี้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประโยคเรื่องของการ reboot แล้วก็เอานักแสดงคนเดิมกลับมาเล่น James Gunn บอกว่าผมไม่แน่ใจนะว่าใครบอกคุณ ว่าเราจะบูต โดยการใช้ Gal Gadot เหมือนเดิมอ่ะ ปั่นป่วนไปหนึ่งครับ ยังไม่จบครับ James Gunn ปั่นเรื่อง recast อีกรอบ มันก็มีกระแสแหละครับว่า โอ้โห James Gunn ดูเหมือนจะ recast เยอะนะ Wonder Woman 3 ก็ใหม่ไปต่อ Aquaman ก็จบแค่ภาค 2 ไอ้ superman ยิ่งร้ายเลยกำลังจะกลับมาก็ไม่ได้เล่นซะแล้ว แบบนี้สงสัยจะ recast ยกโหลละ เอ๊ะคงจะมีอยู่กลุ่มเดียวที่ไม่โดน recast อ่ะ ไอ้พวก Suicide Squad ไง กับไอ้พวกในซีรีส์ Peacemaker ลูกรักแกน่ะ แกเป็นคนทำอ่ะแกคงไม่ recast มั้ง แล้ว Birds of Prey ไอ้ Harley Quinn ก็จะโชคดีเพราะอยู่ในก๊วนนี้ ดังนั้นยังไง Idris Elba John Cena Margot Robbie Shark King อะไรพวกเนี้ย ไม่น่าจะต้อง recast น่าจะเป็นแบบเดิมเลย เพราะมันเป็นงานของ James Gunn อยู่แล้ว James Gunn ตอบอันนี้ได้ปั่นป่วนมากครับ แกตอบเจ้าของทวิตที่มาถามว่า มันจะเป็นเรื่องจริงไหม ว่าจะมีการ recast นักแสดงทั้งหมด ซึ่งมันน่าสนใจนะครับ ถ้า recast มาแล้วเอามาประกบกับนักแสดงของ James Gunn ที่อยู่ใน Suicide Squad กับ Peacemaker James Gunn ตอบแบบนี้ครับว่า ผมอะ เห็นทฤษฎีเลื่อนลอยและไม่เป็นความจริงอยู่เต็มไปหมดเลย พวกเราไม่ได้จะ recast อะไรทั้งสิ้น พวกเราจะไม่ recast ใครเลย ยกเว้นไอ้พวก Suicide Squad นั่นแหละ James Gunn บอกแบบนี้ครับ ดังนั้นผมว่าไม่ต้องเชื่อแกอะไรสักอย่างเลยครับ ไม่ต้องเชื่อแกว่าแกจะรื้อสร้าง ไม่ต้องเชื่อแกว่าแกกำลังจะเขียนบทใหม่ ไม่ต้องเชื่อแกว่าแกจะเอานักแสดงชุดไหนไว้ ไม่เอานักแสดงชุดไหน ถ้าแกโพสต์หรือว่าเขียนข้อความเหล่านี้ผ่านทางทวิตเตอร์นะครับ แกปั่นครับ แกเอาเละเลยครับตอนเนี้ย ดังนั้น อย่าไปตกเป็นเหยื่อของไอ้เจมส์กันครับ ระวังเป็นเหยื่อมันหาว่าผมไม่เตือนนะ แล้วไอ้เฮนรี่คาวิลกลับมาเอากระโดดกลับมาง่ายๆ ผมไม่ อย่าหาว่าไม่เตือนนะ เพราะเอาบอกแบบนี้ก่อน ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเจมส์กันจะไม่ได้มาทางเดิม เจมส์กันใช้ทางเดิมเนี่ยแอคชั่นตลกบ้าบอคอแตกเป็นทีม 2 รอบละการเดียนรอบหนึ่ง แล้วก็ Suicide Squad รอบหนึ่ง และผมเชื่อว่าเขาจะไม่เอา เคมีนี้อีก เขาจะต้องหาสิ่งใหม่มาใช้ แต่สิ่งใหม่ที่ว่าคืออะไร อันนี้รอดูครับ ตำแหน่ง CEO ใน DC Universe เนี่ย ต้องบอกว่าที่เจมส์กันกับปีเตอร์เซฟรนเข้ามาทำเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ไอ้คำว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะทำงานไม่ง่ายนะครับ แต่หาคนมาทำก็ไม่ง่ายครับ เพราะอันนี้เนี่ย เคยมีนักข่าว The New York Times The New Yorker Post ครับ ออกมาพูดเรื่องนี้ ว่าจริงๆแล้วก่อนที่ตำแหน่ง CEO ของ DC Universe จะตกมาอยู่กับเจมส์กันเนี่ย แหล่งข่าววงในธุรกิจบันเทิง ธุรกิจภาพยนตร์ที่ฮอลลีวูดเขาว่ากันเมาส์กันใช้คำนี้ดีกว่า เขาเมาส์กันให้แซดว่า Warner Brother หาคนมารับตำแหน่ง CEO ตำแหน่งเนี่ยให้ควักเลย แต่หาไม่ได้ ถามคนนั้นก็ไม่เอา ถามคนนี้ก็ไม่เอา แล้วก็มีอยู่ชื่อหนึ่งที่ เขาไปแบบทำทีอะรับภาพรวมไปทำทีอะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า it was almost Todd Phillips they beg him ทอดมาทำทีอะ มีการไปกราบกรานขอร้องท็อดฟิลิปที่ประสบความสำเร็จในการทำ joker นะครับ ว่ามาทำภาพใหญ่ให้มาเป็น architect ใหญ่ให้จักรวาลดีไหมท็อดฟิลิปไม่เอาครับ พอๆกับนักผู้กำกับแล้วก็คนเบื้องหลังอีกหลายๆ คนในฮอลลีวูดที่ปฏิเสธ เพราะผมว่าจินตนาการออก ว่าแซกโดนอะไรบ้าง จอชวีดอนโดนอะไรบ้าง และณวันนี้ไอ้สิ่งที่เจมส์กันโดนก็ไม่ต่างกับจอชวีดอนโดนนะฮะ แฟนมัน toxic เกินครับแฟนต่างประเทศมัน toxic เกิน ก็เลยมาตกหวยก็เลยมาออกที่เจมส์กัน ซึ่งผมว่าเจมส์กันก็จะบอกว่าอัวมาเป็นคงเลียว เอาปีเตอร์เซฟรนมาด้วย ไม้กันหมา อย่างน้อยมีสองคนสองหัวดีกว่าหัวเดียว ทั้งหมดนี้ผมว่าดีที่สุดคือ อย่าเพิ่งไปด่าใคร อย่าเพิ่งไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรจากการดูข่าวเหล่านี้ เพราะมันปั่นเหลือเกินครับ แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าการปั่นเนี่ยมันจะจริงเท็จแค่ไหน ดังนั้นรอดูก็แล้วกันนะครับ ว่าหนัง DC ในมือเจมส์กัน มันจะออกมาเป็นอย่างไร